ไดโนเสาร์ตัวกลางนี่เป็นคนตัดหญ้าด้วยนะ เพราะว่ามีมีดด้วยทีเล็กใช่ไหมทีเล็กเด็กใช่ไหม นี่มีรูปปั้นด้วยนะ โอ้โหขี่แล้วขี่แล้วโอ้โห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 เข้ามาก็เจอรถเลยทุกคน Perth ตื่นเต้นมาก โอ้โหทำไมเท่ขนาดนี้เนี่ยหงายหลังด้วย แก๊งทีเล็กกับสไปโนนะ เป็นแบบว่าตัวโหด แก๊งตัวโหด ฉลามเมกะเมาส์อ๋อ นี่ไงเพิร์ธฉลามปากกว้างที่พี่แป้งเล่นในเกมอ่ะ นี่ตัวยักษ์ใหญ่ จิกกาโนโทซอรัส
เฮ้ย นี่ไง
ที่เราเคยไปเจอมา ใกล้สวนนงนุชมากที่พักเราออกมาเมื่อกี้น่าจะสักประมาณแบบ500-600 เมตรเนาะออกมาที่ถนนใหญ่ปุ๊บก็นี่เลย เจอสวนนงนุชเลยนะคะ อยู่ทางขวามือ และที่ใกล้อีกสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่เขากำลังฮิตๆกันเลยก็คือ โคลัมเบียพิกเจอร์ที่เป็นสวนน้ำน่ะเขาเห็นอะไรไหมเฮ้ย ไหนตัวอะไรบ้างเนี่ย ว้าว โอ้ ตัวนี้ด้วยมีตัวนี้ด้วย เฮ้ยแล้วตัวนี้อะไรอะ Perth เวโลซีแรปเตอร์เหรอ ใช่ไหม มีพวกแบบว่าหุ่นอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นไดโนเสาร์นะ เพราะที่นี่เขามีสวนไดโนเสาร์ไง Perth นี่ไง เนี่ย ไดโนเสาร์ตัวกลางนี่เป็นคนตัดหญ้าด้วยนะ เพราะว่ามีมีดด้วย ไหนเขามีอะไรอีก อ๋อมีรูปปั้นอะไรทีเล็กใช่ไหมทีเล็กเด็กใช่ไหมไทรเซราทอปส์ Perth ใช่ปะ ใช่ไหม นี่มีรูปปั้นด้วยนะ โอ้โห ขี่แล้วขี่แล้ว โอ้โห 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 เอาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห เท่มาก มี3ตัวเลยนะนี่มีตัวนี้ด้วย นี่แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วนี่เขาก็จะมีไดโนเสาร์ shop ด้วยนะ เป็นของเล่นไดโนเสาร์ให้เรามาซื้อเป็นที่ระลึกได้อุ้ยเยอะเหมือนกันนะข้างในอ่ะ
แต่เพิร์ไม่ต้องซื้อแล้ว
มีไข่ไดโนเสาร์มีอะไรด้วยอ่ะ ตุ๊กตา
ไม่ต้องซื้อแล้ว
เป็นใส่มือ เป็นตุ๊กตานุ่มนิ่มก็มี เป็นกระเป๋าก็มีนะเนี่ย เท่ๆเลยอ่ะ น่ารักจัง มีหมวกด้วย
ไม่มีดาบสมุไรด้วย
ครับ แล้วนี่มีที่ใส่ด้วยเห็นไหม
ไม่มีดาบสมุไรด้วย
ดูสิ อ๋อ นี่มีดาบซามูไรด้วยนะ ลายไดโนเสาร์
เฮ้ยอันนี้
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย กล่องดินสอ มีไข่ ไดโนเสาร์ แล้วก็ที่ใส่ไปในมือ อันนี้เป็นแบบดาบแบบโฟมนะ ของเยอะมาก โอ้โห เข้ามาก็เจอรถเลยทุกคน Perth ตื่นเต้นมาก เราจะไปดูรถ อุ้ยนี่คือรถอะไรป๊าป๊ารถจิ๊บ รถจิ๊บทหารใช่ไหมอันเนี้ย ใช่ โอ้โห
ไม่มีรถเจาะเลย
อันเนี้ยลุยป่าสบายเลยนะ Perth เนาะ
ใช่
ใหญ่มาก ใช่ รถเจาะไม่มี โอ้คันนี้ก็ใหญ่ เขาบอกว่าไดโนเสาร์ครบทุกชนิด 12 สายพันธุ์เลยนะตรงเนี้ย นี่นะคะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับตรงนี้เลยก่อนที่จะเข้าสวนไดโนเสาร์นะ จะเจอไดโนเสาร์ไทย 12 ชนิดที่เขาค้นพบในประเทศไทยนะ ครบทุกชนิดนะเขาบอก นี่โอ้ตอนนี้น้อง Perth ปีนขึ้นไปถ่ายกับสยามโมไทยรัฐอีสานเอนซิสมานะครับ โอ้โหทำไมเท่ขนาดนี้เนี่ยหงายหลังด้วย เอ็นหลังไปอีกทางนู้นเรายังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาตัวนี้ตัวสุดเลย
ไปเขาจะเอาตัวไหนก็ไปได้เลยกินารีไมมัสขอนแก่นเอนซิสตัวสีฟ้าเนี่ย อ่ะถ่ายรูปกับเขาหน่อยดีอะ อะไรนะครับ
ไดโนเสาร์เจอ
ไหน หูนี่ ดูหน้าเขาใกล้ๆ Perth แม่ว่า Perth ไม่เห็นอะไรแน่เลยมันแอบอยู่ทางซ้ายมือของเรา นี่ ดูดิ
เขาเห็นแล้ว
กิฟโฟเซราทอปน่ารักไหม แล้วก็เป็นป่าข้างในเย็นมากเลยนะดู อะไรนะครับ อ๋อคาดูจาร่าน่ารักอ่ะ ดูหัวเขาดิ เท่ไหม รีบมากสองคนพ่อลูกเอ้ยตัวอะไรอ่ะเหมือนนกเลย รู้ได้ยังไงว่าเป็นกินเนื้อ ไดโนไนคัส เพราะตัวนี้ล่ะไซทิพาทิ ชื่อเขาแปลกๆดีนะเราไม่ค่อยได้เจอเนาะ ตื่นเต้นตลอดทางเพราะมีไดโนเสาร์ตลอดทางเลยนะทุกคนแน่เห็นไหมสวยมาก นี่เราเดินกันมาสักพักก็คือยังไม่เข้าไปในหุบเขาไดโนเสาร์เลยนะทุกคน ไป speed เลยไฟลุก เฮ้ยทางนั้นมันเป็นทางไปไหนอะทุกคน สงสัยไหมว่ามันไปทางไหนไปไหนเนี่ยตรงเนี้ยทางไปไหน อ้าวคุณจะเข็นขึ้นเลยเหรอครับ โอเค ตอนนี้นะทุกคนเราเข้ามาสู่โซนป่าลึกลับเพราะว่าหรือลับแลนั่นเองเพราะเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหน แล้วตรงนี้คือตรงไหนทางออกอยู่ตรงไหนแล้วไปตรงไหนต่อไม่รู้เลยนะครับ เดินเนี่ย ใช่เรากำลังหลงป่าอยู่หรือเปล่าเนี่ยน้อง Perth นี่พอเราเดินจนมาถึงสุดทางตรงนี้ข้างล่างดูดิเขาจะเป็นสัตว์ป่านะ
มี polar bear ด้วย
polar bear อยู่ฝั่งนี้ แม่ก็งงว่าอยู่ตรงไหนลูกมา
มีบัตรแล้ว รอบบ่าย
ใช่เราต้องเลี้ยวเพื่อเข้าไปที่หุบเขาไดโนเสาร์นะคะ
เข้าดงละครได้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา Welcome to พัทยา
โอ้โห โอ้ my god เพิร์ธ
Today we have the mermaid show
นั่นไง
and show
นี่ไงดูตรง
ที่เพิร์ดบอกอะ
โอ้โห
10.
ทุกคน ยืนดูเป็นไง โอ้ยนู่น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  ตอนนี้นะครับน้อง
จริงปะเนี่ย
Perth เดินมาถึงที่
ของจริงปะเนี่ย
หุบเขาไดโนเสาร์ของสวนนงนุชแล้ว
ของจริงปะเนี่ย ของจริงปะเนี่ย
นั่นน่ะดิกลัวไหม
ว้า
แล้วถ้าลงไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยโดนกินป่ะ แงมดู อุ้ย Perth แก๊งหมูป่า โหดมากน่ากลัวจริง สวนเขากว้างมากนี่ก็แก๊งนกฮูก Perth ใหญ่มากเลยอะถ้าเราให้ Perth เดินนี่ Perth ขาขาดแน่ดีนะที่เราตัดสินใจถูกเอารถเข็นมาครับตัวช่วยของเรา Perth เห็นอะไรปะ
จระเข้ยักษ์
จระเข้ยักษ์ด
กับเสือดาวี
ใกล้แล้ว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 
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หุบเขาไดโนเสาร์ครับผม มันมีอะไรด้วยข้างๆเราเนี่ย ไดโนเสาร์อะไร
ไดโนเสาร์ซูเปอร์แมน
ไดโนเสาร์ซูเปอร์แมนเวอร์มากบอกเลยทุกคน ดูคอเขายาวขนาดนี้เนี่ยตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้โห สุดยอดอะบอกเลย ตอนนี้น้อง Perth ร้อนมากนะครับต้องมีอุปกรณ์เสริมนะทุกคน ที่นี่กว้างถ้าไม่ได้ใส่แมสก็น่าจะโอเคอยู่อ่ะไปเริ่มก็ไปทางไหนก่อนแดดร้อนเดี๋ยวจะต้องกางร่มไปด้วยนะในน้อง Perth อยากขึ้นเนินนี้ก่อนนะทุกคนหุบเขาเนินนี้
ลงไปเนิน
ไป มา Perth สเตโกซอรัส อันนี้ก็ตัวที่ Perth ชอบเหมือนกันเนาะถ่ายยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาเยอะจริงๆทุกคนดูรูปเอาละกันนะ ตอนแรกมีแดดแต่ตอนนี้ครึ้มๆแล้วนะแม่ว่าเราต้องรีบเดินแล้วแหละน้อง Perth โน่นพาราซอโลโลฟาส
รู้จักหมดละ
ใช่นี่คือพันธุ์ที่น้อง Perth รู้จักและ
พารถซอฟต์ตัวนี้
โหมันจะพ่นน้ำใส่แม่ไหมเนี่ย นี่ละโพซอรัสตัวนู้นเควสซานโดลุส
โหกล้ามแน่นมากเลย
ใช่แบบ firm อะร่างกาย firm มากดูหน้าอกเขา
นี่ตัวนี้
เลโมโฟดอน
ไดเมโทรดอนครับใกล้เคียงใกล้เคียง เวโลซีแรปเตอร์
ทีเล็ก
เฮ้ยตัวโปรด Perth สุดๆทีเร็กซ์ ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ไอตัวนี้แน่เลยที่ร้อง นี่ แก๊งทีเล็กกับสไปโนนะเป็นแบบว่าโตโหดแก๊งโตโหด คู่ต่อสู้ของทีเล็กคือใครครับ
อโล
อ๋ออัลโลเหรอแม่นึกว่า
ตัวที่พันมีเลย
ดูดิ
มันมีท่าที่เพิ่มมีเลย
ใช่คาโนทอรัสนะนี่ไทรเซราทอปตัวอย่างบึกอะ
อ้วนดีจังเลยนี่
ใช่
ตัวล่ำมาก ครับ
ตัวเดียวท่าเป๊ะเลยท่าที่เหมือนเพิร์ดในของเล่นเลย
ไปเลย
โบลีอันเพตาวาลิโบนาเวนาทริกลอลินฮาโนซอรัสแอมโฟเวนเตอร์แล้วก็ทาเซีย
เริ่มยากแล้ว ยากมาก
นายเก่งไหม โอ้ยยังเหลืออีกตัวนึงแค่พูดชื่อก็จะเป็นลมนะทุกคนจริงๆอ่ะเขามีรถด้วยนะ ก็คือถ้ามีรถสามารถซื้อตั๋วเพิ่มได้นะคะแต่อันนี้คือเราอยากเดินเพราะว่าเราอยากถ่ายไงถ้ารถเขาไม่จอดเขาจะแบบว่าวิ่งวนไปเรื่อยๆเลย
แม่ครับเพิร์ดมีรถอยู่แล้ว
ใช่น้องเพิร์ธมีรถอยู่แล้วทุกคนรถส่วนตัวนี่ พร้อมกับพัดลมส่วนตัวเย็นสบายลมตรงนี้ก็เย็นนะดูดิดูต้นไม้ดิแต่แค่แดดเขาร้อนมากๆเฉยๆกว้างมากนะทุกคน
เฮ้ยข้างหน้า เดินแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย
คิดอยู่ว่ายังไงจะเดิน เดินยังไงให้มันหมดก่อนดู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลมแรงลมแรงลมแรง เพราะข้างล่างเรายังไม่ได้เดินเลยนะตรงแก๊งคอยาวตรงเนี้ยเนี่ย
โอ้ยฝั่ง
ตอนนี้ เรากำลังเข้าสู่ ทะเลดึกดำบรรพ์นะทุกคนหัวแหลมเซเว่นกิลครับ
มันมีเลือดอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่มันต่อสู้มาเปล่า
ใช่มันดูข้างหลัง
ฉลามอะไรเนี่ย
สยามเสือ
โอ้มันยากอะเพิร์ดนี่ปลาฉยาม อะไรนะปลาฉลามเทวดาแปซิฟิก
ปลาฉลามเทวดา ปลาฉลาม
บรัน
บลัน
โนสซิกิล
โอ้โห ถามไปโรงเรียนน่ารักจัง
ฉลามไปโรงเรียนฉลามเมกะเมาส์อ๋อนี่ไงเพิร์ดฉลามปากกว้างที่พี่แป้งเล่นในเกมอะจำได้ไหม เมกะเมาส์ shark อะฉลามปากกว้างอะ
ลองเดาดินี่
เฮ้ยนี่ตัวนี้ที่น้องเพิร์ดเดาถูก
ฉลามอะไร
ฉลามอะไร
ฉลามเสือ
ยาฉลามเสืออะไร
เสืออะไร
เสือดาว
ยา ฉลามหนามฉลามวัว นี่ฉลามหนามเพิร์ดสีเหลืองๆนี่ ฉลามนอนเหรอแปซิฟิกอ๋อจริงๆก็เป็นฉลามปัจจุบันไหมหรือว่ามีทั้งอดีตด้วยปนๆกันนะเนาะฉลามหัวบาดฉลามนอนฉลามมะนาว อ๋อปัจจุบันแหละทุกคนตอนนี้เข้าสู่โซนทะเลนะ
ฉลามมาโก้
อันนี้จะอยู่ทางด้านขวาของหุบเขาไดโนเสาร์คอยาวที่อยู่ด้านล่างนะ
โอ้ my god
ฉลามเสือตัวเนี้ยเสือเฉยๆไอตัวใหญ่เนี่ยเพิร์ธคิดว่าฉลามอะไร
เสือ น่าจะดุนะตัวเนี้ย
ฉลาม
ที่มันตัวใหญ่ที่สุดอะ
ไอตัวเนี้ยนะ
ใช่ฉลามอะไร
ฉลามเสือ
ไม่ใช่ฉลามอะไร ฉลามวาฬ
ฉลามวาฬ
อุ้ยมันมีตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีกเพิร์ธข้างหน้าเราอะดูดิปากอย่างกว้างทุกคน
เดี๋ยวเราระวังรถไหลนะ
นู่นสวยไหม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 อ่ะไปกันต่อเมื่อกี้เราแวะแชะภาพเรียบร้อยแล้วจากมุมสูง
เฮ้ย
สวยมากทุกคนเป็นพาโนรามานะเดี๋ยวแม่แปะให้ดูนี่
มันมีฉลามเป็นแบบนี้ด้วย มีฉลามเป็นแบบนี้ด้วย
ฉลามไหนอันไหนสีเงินเหรอฉลามสีเงิน
สีน้ำเงิน นี่เพิร์ธตัวนี้เพิร์ธรู้
ฉลามอะไรเนี่ยเพิร์ธดูหัวมัน
ฉลามหัวค้อน
ยา
แล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่าฉลามปากกว้าง
ใช่ฉลามปากกว้างโอ้โหใหญ่จริงทุกคนดู
โห เพิร์ธโดนกินแน่
เพิร์ธเข้าไปนี่หายวับเลย
อยู่
ทุกคนดู
ข้างๆด้วย
มีเลือดด้วยเหรอ
มันกว้างมากแม่ว่าแม่เดินไม่ไหวนะฝั่งนี้จะขอเดินแค่หุบเขาไดโนเสาร์นะเขาคือ1
เฮ้ย
ใน 10สวนที่สวยที่สุดในโลกเลยนะคะนี่ก็จะมีรถแบบนี้ถ้าใครสะดวกรถก็รถเถอะ
ตัวสั้น ก่อน
ไหนอะ
ไอ้
มีข้างในกับมีตรงนี้เอาอันไหน
โอเคเอาอ่ะให้วิ่งให้เลือกสองทางนี้เอาทางไหน
มีทางข้างใน
ทางคอยาวกับทางข้างในฝั่งนู้น
ตรง
ตรงเหรอ
ตรงนะปลายคอยาว นี่มาเราตะลุยแก๊งคอยาวกันตรงนี้ทุกคนมันตัวใหญ่และตัวยาว
โอ้โห จีนีโอซอพูดยากเนาะ
เราอ่านชื่อไม่ไหวแล้วนะเพราะว่ามันยากแล้วมันก็เยอะมากๆทุกคนดูภาพเอานะให้ภาพเล่าเรื่อง
ไซโลโฟ
ตอนนี้เราจะเป็นช่วงเวลาที่จะให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เพราะว่าแม่ ลมหายใจค่อนข้างที่จะ
ดีอาโปเซเลทอป
เหนื่อยแหกๆแล้วค่ะ อันนี้ชื่อน่ารักนะคนจีนแน่นอนหนิงหยวนซอรัส
หนวน หนวน
นี่ตัวยักษ์ใหญ่ จิกกาโนโทซอรัส
เฮ้ย นี่ไง
ที่เราเคยไปเจอมา แองโครโรซอรัส ตอนนี้ไม่ไหวนะครับร้อนจัดเราก็เลยแวะพักกินไอติมจะมีน้องที่เขาแบบขี่จักรยานขายเอ้ยไม่ใช่จักรยาน
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าป้าเมื่อกี้แม่เห็นเขาไหลๆใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาขายเป็นไอติมโบราณนะไม้ละ20 บาทเองทุกคนไม่ได้แพงมาก จะบอกว่าที่นี่มันเยอะมันกว้างมันใหญ่มันแบบ มันเหนื่อยดูพื้นครับ คือเยอะมากกว้างมากตรงนู้นมีสวนหินสวนฝรั่งเศส1 2 3กระบองเพชรมี3สวนคือทุกคนสามารถแชร์กันแต่ละพื้นที่ไหวตรงไหนถ่ายตรงนั้นอะไรแบบนี้ได้เลย เฮ้ยเพอตัวอะไรครับหน้า ฮึ่งฮะละหลึงฮึ่งฮึ่งคืออะไร ดูทุกคนผึ้งยักษ์ นี่มันรังผึ้งรังตั๊กแตนรังอะไรนะเขาเรียกอะไรแมลงทับใช่ไหม
เฮ้ย
ใหญ่มากเยอะมากนู่นมีเต่าทองด้วยฮะ
จับเดี๋ยวหึงต่อย
โอ้เพอจับหึงเหรอเพอถ่ายรูปกับหึงหน่อยหึงตัวนี้เลย
ต่อหรือมันพึ่งอ่ะ Perth
ไม่รู้นะอาหารหน้ามาหน่อยถ่ายรูปกับหึงหน่อย
ยักษ์
1 2
เฮ้ยหิ่งห้อยหรือเปล่าป๊าป๊ารอด้วย
ก็ ป๊าป๊าเราด้วย นี่ไงเรากำลังจะไปหาป๊าป๊า
เอ้ยขอจับขา
ได้เอาสิมาจับถึงไหม
มันสูง
ไม่ถึงมันสูงเกินไปนู่นตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นเขาอยากจับขาแมลง
ตัวนู้น
ที่ทำจากเหล็กอ่ะตัวนี้ถึงตัวนี้ถึง โอ้ยหัว โอเคเกือบโดน ใช่มีความเหนื่อยล้าตามที่เพลงบอกเลย <laughs> มีความเหนื่อยล้า เราเจอทีเด็ดครับ ว้าว เฮ้ยพลอยเป็นหนึ่งในไข่เหรอ
สำหรับการพาเที่ยวที่สวนนงนุชยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เพราะที่นี่เขากว้างมากๆ อย่าลืมติดตามชม EP ถัดไปด้วยนะคะ